สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สวัสดีพี่น้อง
พบพ้อกันอีกแล้วกับสองน้องเดือนพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง พี่น้องเอ้ยรถมาหลับเอาเองล่ะ
ทีมงานยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ย
ไปจะขึ้นรถ
จักสิพากันไปใส่
เร่งมากเลย
ไม่เท้า รถพ่อน้อยจะบ่
แมน เอาทีมงานไป แจกทองนะ
หรือว่าคันนะบ่ <laughs> คันนะคือได้ไปแอมเทียง จักสิพากันไปไสพี่น้องเอ้ย ได้ของเต็มรถพี่น้อง อยู่คันสีแดงน่ะก็เป็น ปลาแดกคิงคำพี่น้องเอ้ย
โฆษณากันด้วยพี่น้อง
จัดไปเบาๆสัก2 ขวดพี่น้องเอ้ย มาด เจเกาเหลา
ปลาแดกปรุงเนาะ
ปลาแดกขายดิบขายดีจนลูกค้ามานั่งถาเอาพี่น้องเอ้ย
คุณนายถาปลาแดกบ่ได้ดิพี่น้อง เฮ็ดบ่แล้ว
<laughs> ต้มบ่หวาดบ่ไหว อันนี้ก็เป็นปลากระป๋องแล้วก็แป้งนัวผงชูรสพี่น้อง น้ำปรุงน้ำปลาเกี๊ยมพร้อมพี่น้องแต่ถั่วดินนี่เป็นของเจ้เพิ่น <laughs> เขาให้พี่น้องบ่แม่นของไปฝากได้พี่น้อง
เขาหาย แม่น้องอันนั้น แม่น้อง ยังก็ ใบหมอน
แม่น ก็จักอันแม่เฒ่าเจ้สิพาไปไสแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนก็บ่เคยไปจักเทื่อ
เรารุ่นน้ำกันพี่น้อง
เรารุ่นเบิ่งเฮาก็สิได้ไปเห็นกับมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย
สิเอาเนาๆสิเอาเนาๆ แล้วเบาๆไป
<laughs>
เหี่ยนพระบาท
เอาไปแวะป่า
เอาหนุ่มๆ
บ่เข้าเมือง
ป่าแล้วเขาเมืองมันคันได้เขาห้องผักเด้มัน เด็กๆน้ำกินน้ำเย็นนี่เด้ออยู่ตู้ เสียน้ำ
ป๊าดเสิร์ฟผู้เดียว
Thank you ตู้น้อยตู้น้อย ตู้น้อยตู้น้อย ตู้ใหญ่ก็ได้
ทางนี้กับพี่น้องเอ้ย มีมาม่า3ลังพี่น้องแล้วก็ปลากระป๋องปลากระป๋องรวมเบิดหาแพ็คพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ตอนนี้ยังรอหัวหน้า
รวมแล้วก็หลายพันเติบเนาะ
แม่น
จะพันเดียว หมดไปทำหก 3,000 ปลาย 3,000 ปลาย
เออมีไข่นำได้พี่น้องเอ้ย
แม่น ไข่จะแพง
ไข่ก็มี
3,000 ปลายผู้บอก เดี๋ยว180เดี๋ยวหายค่าน้ำมัน ขอบคุณพี่มากๆนะคะ 180ค่ะน้ำมัน
เออขอบคุณพี่หลายๆเด้อที่ ใจดีเนาะ ช่วยเหลือคนทุกข์ยาก
ของแพง
แม่นอิหยังก็ขึ้นราคาช่วงโควิดนี่เนาะ
ขนาดจีนก็ยังเงินโบโลอยู่
เอา
ไปซอยแต่หมู่
สังเกตสายบุญ
ไปซอยแต่คนอื่นเจแสดงมองเหมือนเทหน้าตัวเองเด้อมันสิพาลงแล้ว โครงการอยู่ที่มองกระทะ หมอกกระทะกันยังเอาลวดหมัด
ยังอยู่ได้อยู่ มันลงจั่งเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยกะถาเบิ่งพุ่นแหละ ทางไปทางมาพุ่นแหละพี่น้อง พี่น้อง เปิดมาบายนี่พายุไซพี่น้อง ป๊าด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคน
ป๊าดพี่น้องมานาพ่อลูกหกพี่น้องเอ้ย
มาช่วยเหลือผู้ขาเบิดทุกผู้ทุกคน
ป๊าดทั้งหนุ่มๆ
สบายดี
หาหนุ่มพี่น้องเอ้ย
ดีมุกดีใจหลายๆ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มา นำเจทรายพี่น้องเอ้ย
ดีใจหลาย
มาก็ได้ของฝากเยอะแยะพี่น้อง ทางด้านล่างพี่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้กองจูนพูนอยู่ ของอยู่ของกินของตุน สามสิกินบาดนี้ปลากระป๋อง จ้ำเข้าไป <laughs> เด็กๆก็กินปลากระป๋องเนี่ยมันกินง่าย สิไปทางไหนบัดนี้
ไปเวียก
ไปก่อนแหละ แล้วแต่เฮากับแม่เฒ่าเจ
ไปใส่ปลามันหาย
ไปกลางค่ำกลางคืนจะสะดวกบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ช่วยลูกหลานในครอบครัวเนาะ
ลูกหลานในครอบครัว
มาเป็นสะพานบุญคือลุงบอยเนาะ
แล้วก็เจสายแดก
เบิดทุกผู้ทุกคนผู้ใหญ่
โอ้ย
ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่า
สาธุเนาะ
ข้าวกินแล้วขึ้นไปเฮ็ดกับข้าว
สุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
เฮาก็
เช้าไล่เขามาแลง
สาธุ
คำกำลังไหลเทมาเด้อ ทุกคนผู้ใหญ่ใจบุญ ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
เอาบ่แก่เนาะแก่
ลูกก็สลอนอยู่ใส่สีเดียวกันค่ะพี่น้อง
ที่หนึ่ง
เฮาก็มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ค่าซ่อมรถที่หนึ่ง
เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เคยมาทางนี้จักเทื่อเฮาก็ได้มาครั้งแรกพี่น้อง ก็เห็นแต่ในคลิปพ่อเฒ่ากับ แม่เฒ่าเจ้เนาะแล้วก็ช่องสาวบัวไลนะพี่น้องเห็นเพิ่นต่อเติมให้แล้วก็ดีใจที่มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะมาช่วยเหลือเพิ่น
ใจบ่เคยได้แบบนี้จักเทื่อ
เดี๋ยวพากลับมา
โดย
ดีใจหลาย
โอ้ยสิไปจ่ายค่าใหม่ตอนไหนวะ
ช้ากมาก
พ่อเฒ่าสิไปจ่ายค่าไม้อีก โอ้ยพ่อเฒ่านี่ หนักกว่าฮอด <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
ขากลับมาขากลับไปอยู่นี่บ่
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างตื่นสามารถนะไปเบิ่งดวง
ดู
เออไปเบิ่งดวงแล้วก็
ดวงให้ FC
อืม
ดู
ได้ผักแต่ต้อนรับ
ไปเบิ่งดวงแล้วแล้วก็ไปซื้อโหลด ไปซื้อโหลดกันห่วย ต่อกันเฮิงเต๋อ
เดเหนียวนั่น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 เป็นแสบ
ดู ดีใจหลายๆ
อยู่บ้าน
โอกาสอะไร
อยู่บ้านนี่บ้าน
ดูใช่
อุดมไซ
บ่แม่นว่ามีแต่เวียกอันช่วยเหลือคนทุกข์ยากเลยพี่น้อง
13,000
แก้ไขให้ทีมงานก็จนตาเหลือกพู้นแหละจักหน่อยโทรศัพท์ผู้นั้น
โอเคอยู่ครับ
เออ
จักหน่อยโทรศัพท์ผู้นี้
เออ เออ
จักหน่อยของคนหนึ่งเป็นอันนั้นคนหนึ่งเป็นอันนี้
มันก็ตายย้อนสมอง
เด็ก
ล่าสุดของอีจอย ของอีจอยนะยังปัญหานะอย่างพี่น้องเดี๋ยวนี้เขาก็คิดหนักให้มันอยู่
แก้ไขให้จนตาเหลือก
อันที่มันเป็นแบบนี้ก็บ่แม่นว่าสิ ยังบ่ทันเอ่ยว่ายังดอกเออก็บ่แม่นว่าสิส้มน้ำหนามดอกก็ เบิ่งๆไปจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ ตอนแรกคิดว่ามันสิบ่ยากปานนี้ กำลังเบิ่งๆอยู่นะตอนมันมามื้อแรกนะ อุตส่าห์กรอกชื่อกรอกหยังลงไปเรียบร้อยแล้ว
คนแห้งบ่แม่ตุ
แห้งปานใดก็แต่ว่า
มีปัญหาทีหลังเนาะ
ให้แต่ว่าเพิ่นหยุดไว้ สาดเขาอยู่เอาได้เอาไปตั้งติดไว้
ไม่ไหว สายบ่แห้งบันได
แต่ว่าสาดเขานี่สิ
เข้า
อีต้นแต่ผู้น้อยแน่เนาะผลสะอาดกะ
เมื่อวานนี่ก็เปียกเบิดวานสร้างเพิ่นก็เปียกแถวนี้
เออ ผลสะอาดว่าซั่นบ่ทันแอ้ม มื้อนี้สิทันแอ้มอยู่บ่คือเมิดมาอีกเลย
ทันทันทัน
<laughs> ทันเนาะสร้างต้องเร่ง
ทันทันต้องให้ทัน
ทานต่างเตือน เห็ดทาน
บัดนี้ อันสร้างกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
ไปขึ้นเทิงเฮือนมานี่ ขึ้นเทิงเที่ยง สร้างสตาร์ทใหม่นะแค่ลงมา
สร้างกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยังนี่เด้สิไปเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่
เออ
หา
สิได้หยังให้สร้างกินเนาะ ปลากระป๋องนี่บ่จักให้สร้างจ้ำ <laughs> จ้ำจนตาเหลือกก็บ่เบิด
อีเดือนมา
น้ำปลาแดกตำมะฮุงนะแซ่บๆนะ
ก้าวขึ้นนี่ป้อนขึ้นนี่โลด
แกงหน่อไม้ก็ได้ตำมะฮุงก็ได้
ไปต่อยเอาหมองหุงมาตั้มเลยเด้อเว้ย
คนขึ้นไป
ป้อนคืนนี้เลยบ้าง
เออให้มันป้อนขึ้นไปนี่
เออป้อนกันนั้นเลย
ไปลูกอาหารมาเพิ่นเด้อ
ก่อนขึ้นเด้อผู้เฒ่า
ตกตก
เออป้อนกันเลย
ตัวปลากระป๋องอะเนาะ จำจนตาเหลือกตาส้นก็บ่เบิด
สามสิจับ ปลาแดกก็สามสิตำ
อืม
กูมาอุดมัน มาอุดหนุนอีเกาเหลา
อืม ป๊าด โตน้ำปลา บ่มีหยังกินกะนั่นแหละ น้ำปลาหั่นแหละ จ้ำโลด
จ้ำเข้าไป
จ้ำจนใส่ไข่ใส่โพง
ทำงานกรุงเทพฯ นี่แหละ
ฮะ
ป้าโห้ย เอาเจ้ากินเลย
โอ้ย ข้อยบ่ไหวนำเจ้าเด้อบ่าวเอ้ย โพด
บ่
าว เออ บ่าวทอน อ้ายอันแม่ตา
เดินทางเข้าหั่นเด้
พ่องามนะ อ้ายผู้นี้บ่
หลายคนโพด
ตอนนี้รูดลงนี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง
อย่าได้อีเดือน
แจ้งว่าฝนมาเมื่อวานนี่
แม่นหั่นแหละ
สองอ้ายน้องน่ะเอากุบวีเอา วีฝน
<laughs> เอา อีเดือน มาจับนี่ เอา
เฮากะเบิ่งแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ทันเห็นลูกคนที่ 6 เพิ่น มื้อนี้เฮามาผัดโชคดี เห็นลูกคนที่ 6 เพิ่น
แม่นแหละ
เพิ่นบวชพี่น้อง
อีหยัง ผ้าห่มแพ
ลูกกกบ่ อันผู้เป็นจั่วน่
ผ้าห่มแน่
เออ ลูกกกเพิ่น ลูกคนแรก ช่างกะเฮ็ดต่อพี่น้องบัดนี้ แยกย้ายกัน ป๊าด สาวอำกับสาวบัวไลมาทีหลังพี่น้องเอ้ย มาทีหลังหมู่ จักได้อีหยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้อง มาฮอดนี่กะสมมาพาควรแล้วพี่น้อง ไผที่เข้ามาเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ไปเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้ากับสบายดี